สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเขี่ยพระกองนะครับ วันนี้ผมจะมาตามหาเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ อยู่ในกองเนี้ยมาดูว่าเราจะหาเจอไหม จะมีไหมมาดูนะครับ กล้านะ อ่า นี่ครับทุกคนครับเจอแล้วเหรียญแรกครับโอ้โหสภาพแบบนี้มันต้องเก๊เบอร์ไหนวะเนี่ย หรือว่ามันจะแท้วะโอ้โห นี่บกเหรียญแบบนี้ ดูดิยับเยินเลยโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย โอ้ดูไม่ออกเลยนะครับรู้แต่เป็นเหรียญพ่อกลั่น วางดีกว่าครับแบบนี้วางเลยอ่ะเดี๋ยวเคลียร์กันต่อครับ นี่มาดูอ้าวนี่เจออีกแล้วเหรียญหนึ่งนี่นี่วางอยู่ตรงนี้เลย โอ้โห ถ้าถ้าทรงนี้นะครับทุกคนสำหรับผมนะ ผมมองว่าไม่แท้นะครับเพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมครับ ดูผิวเนี่ยเก่าไม่ถึงยุคเลยนะนะครับทุกคนสังเกตดูดิครับ ผิวยังใหม่ๆเลยครับแล้วก็เหรียญเนี่ย มัน เป็นเหรียญถอดพิมพ์นะแบบเนี้ย ถอดพิมพ์นะครับ นะครับเป็นเหรียญถอดพิมพ์แน่นอนอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนี่ครับ เนี่ยดูข้างหลังเนี่ยนะครับ คือมันใหม่เกินไปนะทุกคนนะผมคิดว่าใหม่เกินไปเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเก๊ตรงไหนนะครับนะ เดี๋ยวมาดูขอบกัน นี่ ทุกคนดูขอบนะครับขอบอย่างนี้คือขอบตัดฉีกนะครับ ขอบปั๊มปั๊มฉีกอะนะครับนี่เห็นไหมมีรอยฉีกดำๆเนี่ยนะครับนะเป็นดำๆคือรอยปั๊มฉีกนะครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับนะเป็นรอยฉีกนะครับ อ่าถ้ารอยแบบนี้นะครับเป็นเหรียญปั๊มตั้งแต่ยุคนะครับสองปีสองพันห้าร้อยขึ้นมานะนะครับ เนี่ยถ้าถ้าขอบเป็นแบบนี้นะครับ นะตีว่าไม่ใช่แน่นอนนะครับนะไม่ใช่แน่นอนถ้าปั๊มฉีกแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นเนี่ยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับผมส่องมาเยอะครับนะไม่ใช่ครับเหรียญนี้ไม่ใช่ไปไปดูกันต่อครับเคลียร์กันต่อดูซิว่าจะเจอไหม นะครับ เออความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ ในกองนี้เขาคิดแค่เหรียญละห้าสิบบาทเองนะครับนะแค่ห้าสิบบาทนะครับ มาดูว่าผมจะเจอเหรียญหลวงพ่อกลั่นไหมนะครับ หาไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆนี่เอ้ย เฮ้ย ชิบหาย เหรียญทองคำ ใช่ปะวะ โอ้เจอจริงครับทุกคนครับเจอจริงครับ ทุกคนครับนี่เจอแล้วหนึ่งเหรียญครับ หลวงพ่อกลั่น แท้ไม่แท้ไม่รู้นะแต่เจอแล้วเดี๋ยวเราไปลงกล้องกัน ครับทุกคนครับนี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ผมไปเขี่ยมาเมื่อเช้านี้นี่นะครับในราคาห้าสิบบาทนะครับเป็นพระพระเรียกว่าพระกองนะครับพระกองเนี่ยนะครับผมนี่ชอบเขี่ยพระกองมากเลยนะครับแล้วก็พระตามบ้านๆเนี่ยนะครับ เพราะพระกองเนี่ยนะครับมีโอกาสเจอพระแท้นะนะครับเพราะว่าพระเขาที่ที่เขาเทกองเนี่ย เป็นพันพันพันองค์อ่ะนะครับนะเป็นพันพันองค์นะ เต็มโต๊ะอย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสเจอพระแท้ครับนะแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับนี่ นี่นะทุกคน นะ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันดูว่าเหรียญนี้จะเป็นยังไงมาดูกันครับ มาครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้กันครับมาช่วยกันพิจารณาว่าเหรียญนี้เป็นเช่นไรนะครับวันนี้ผมถ่ายกลางคืนนะครับนะแสงไฟก็อาจจะสะท้อนเหรียญนะครับให้แวววาวดูแล้วนะครับโอ้โหเหรียญสีทองนะครับเป็นเนื้อทองคำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะเหรียญนี้นะครับดูจากสภาพด้านหน้านะครับมันทำไมเหรียญมันเป็นยับยุยี่ยูดี้ลงกล้องนี่ครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นแบบเหรียญไม่สวยเลยนะนะครับไม่สวยเลย แปลกมากเลยนะครับเหรียญนี้ดูสิครับคือผิวไม่เรียบนะ จะว่า เหมือนพิมพ์เสี้ยนตองก็ไม่ใช่นะเป็นแบบพิมพ์ขี้กากก็ไม่ใช่นะครับเหรียญเนี้ย คือ อืมถ้าเป็นเนื้อทองคำก็อาจเป็นไปได้นะครับเพราะว่าถ้าทองคำเนี่ยยิ่งนานเนี่ยนะครับมันก็ คืออาจจะมีการยุบย่นของโลหะนะครับนะของเนื้อทองนี่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับดูลักษณะแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โห นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเนื้อทองคำหรือเปล่านะครับแต่ที่สำคัญคือผมเจอนะครับอีกเหรียญหนึ่งแล้วนะครับทุกคนครับเหรียญนี้ผมเช่ามานะครับนะห้าสิบบาทครับมาดูบริเวณด้านหลังครับนี่ หูเป็นแบบนี้นะครับทุกคน เป็นรูๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะทุกคนนะ นะ ผมไม่รู้ว่า แท้ไม่แท้นะนะครับเพราะว่าผมเห็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นเนี่ยมีหลายแบบมากเลยอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะทุกคนนะนี่เอานี้มาช่วยกันดูพิจารณานะมีเส้นเดินขอบด้วยนะทุกคน นะ ก็ ลักษณะนี่เหรียญเอ๊ะมันเป็นยังไงวะนี่มันดูคล้ายๆกับ เออเนี่ยคล้ายๆกับเนื้อทองคำอยู่นะนะครับทุกคนครับนี่ นะดูรอบๆเหรียญนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูขอบกันนิดนึงนะครับดูขอบด้านบนก่อนนะทุกคนครับ นี่กล้องไม่โฟกัสนะทุกคนเห็นรอยไหมครับ เห็นรอย เป็นรอยประกบนะเนี่ยเป็นเส้นๆเนี่ยตั้งแต่ด้านบนเลยเนี่ยเนี่ยนะดูเหลี่ยมเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยครับนี่นี่นี่เห็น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  นะครับเนี่ย เป็นรอยประกบนะครับทุกคน คือรอยประกบแบบนี้นะครับจะไล่ไปเรื่อยครับเนี่ยคือเป็นเส้น มา คือเดินเป็นเส้นวิ่งมาตามขอบเหรียญเลยเนี่ยนะครับ เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นเส้นวิ่งมานะครับ ตามขอบเหรียญแบบนี้นะครับ อืมหรือว่าจะเป็นเหรียญหล่อนะครับ หรือว่าจะเป็นปั๊มกระบอกเอ๊นะครับ ผมนี่ชักสงสัยแล้วนะครับเนี่ยสงสัยแล้วนะครับ แต่สำหรับผมนะผมไม่ซีเรียสนะครับในการเช่าเหรียญหลวงพ่อกลั่นเพราะว่าผมศึกษาเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ นะถ้าจะเป็นเหรียญเก๊ก็จะเก๊เบอร์ไหนประเภทไหน ผมก็จะได้แบบว่าบันทึกนะครับนะนี่ดูบริเวณล่างเหรียญนะครับนี่ เป็นรอยประกบชัดเจนเลยนะทุกคนนะชัดเจนเลยโอ้โหถ้าเป็นเนื้อทองคำนี่โอ้โหโชคดีมากเลยนะแท้ไม่แท้ไม่รู้แต่ถ้าเป็นทองคำแท้นี่โอ้โหโชคดีครับนี่ รอยประกบเป็นแบบนี้ครับทุกคนนี่นี่แบบนี้เลยนะครับ เอ นะครับนี่ โอ้แต่ก็เป็นเหรียญที่สวยอยู่นะครับแต่ว่าถ้าส่องเข้าไปก็จะเป็นเนื้อแบบ เป็นพรุนๆนะ เป็นรูเป็นพรุนเป็นอะไรเงี้ยเนี่ยไม่สวยนะเหรียญไม่สวยนะครับ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่องค์หลวงพ่อนะครับนี่องค์หลวงพ่อคือ ผมเนี่ยชอบส่องเรียกว่าหลวงพ่อกลั่นนะครับผมชอบส่อง ส่องหน้าส่องตาแกนะครับแล้วผมเพราะผมคิดว่า น่าจะมีเมตตานะนะครับแต่เหรียญนี้แบบเหมือนเป็นรอยยุบย่นนะทุกคน รอยยุบย่นอย่างกับพระสมเด็จเลยนะครับนะแต่ก็โอเคครับนะได้เหรียญนี้มาก็ได้เราได้มาศึกษาร่วมกันนะครับนี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนะด้านหน้าด้านหลังอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเหรียญนี้ มีความหนาความบางมากน้อยแค่ไหนผมจะใช้เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับในการเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูนะครับมามาดูพร้อมกันครับนี่ความหนาความบางของเหรียญเนี่ยนะครับทุกคนดูดี ผมว่าเท่ากันกับเหรียญห้าสิบสตางค์นะเท่ากันครับทุกคนเท่ากันครับ อ่านะครับนี่เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์โอ้โหนะครับอ่ะเดี๋ยวเทียบให้ดูใหม่นี่นะครับเท่ากันเลยนะ เท่ากันนะครับเท่ากันกับเหรียญห้าสิบตังค์ นี่นะครับอืมห้าสิบบาทครับเหรียญนี้ นะครับถ้าแท้ขึ้นมาก็ โอ โอเคครับทุกคนครับก็ได้ชมกันไปนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นเหรียญนี้นะครับก็สำหรับผมเองก็ไม่ขอสรุปนะครับว่าเป็นเหรียญแท้หรือไม่แท้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากบอกทุกคนนะครับผมสะสมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้นะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะศึกษาถ้าไม่แท้ไม่แท้ยังไงนะครับไม่แท้แบบไหนนะครับถ้าแท้แท้ยังไงนะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับการศึกษาเหรียญหลวงพ่อกลั่นเนี่ยนะครับที่ผมศึกษามาเก้าปีสิบปีเนี่ยตอนนี้ยังสรุปไม่ได้นะครับว่าจริงๆแล้วเหรียญแท้เนี่ยนะครับนะมันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเราทุกคนเกิดไม่ทันหลวงพ่อนะครับไม่ได้อยู่ในพิธีไม่ได้อยู่ในการจัดสร้างนะครับและที่สำคัญนะครับคนที่เกิดทัน ตายไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ขอสรุปว่าเหรียญแท้เป็นยังไงเหรียญไม่แท้เป็นอย่างไรนะครับ สำหรับเพื่อนๆก็สุดแล้วสุดแท้แต่จะพิจารณานะครับนะทำไมผมถึงบอกว่าไม่สามารถสรุปได้นะครับเพราะว่าจากการสืบค้นนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับยังไม่มี สถานที่ใดหรือคนไหนนะครับที่น่าเชื่อถือนะครับแต่ว่าหากเราเจอหลักฐานนะครับเป็นหนังสือเก่าที่ลงหลวงพ่อกันเอาไว้สักเมื่อหนังสือสักประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ ปีเนี่ยก็น่าจะชี้เค้าโครงนะครับของเหรียญแท้ของหลวงพ่อกันได้นะครับเพราะเซียนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาทำหนังสือเนี่ยเขาจะถ่ายรูปแต่ว่าไอ้พวกตำหนิเนี่ยเขาจะใช้ปากกาวาดเอานะครับนะถ้าเป็นแบบนั้นก็น่าจะคิดว่าเชื่อถือได้นะครับน่าจะเชื่อถือได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็ขอบอกว่านะครับสำหรับการเข้ามาอยู่ในวงการพระเนี่ยนะครับ จะมีการเล่นอยู่สองแบบนะครับนะสำหรับ พระเครื่องเนี่ยนะครับแบบแรกก็คือคนที่นิยมสะสมบูชาศรัทธานะครับนะนะนิยมสะสมนี่ก็จะห่วงพระนะจะไม่ปล่อยพระจะห่วงพระจะเก็บไว้สะสมไว้ นะครับแล้วก็ศรัทธาอย่างเช่นผมนะครับผมจะอยู่ในประเภทคนศึกษาและก็สะสมแต่ถ้า อีกประเภทหนึ่งนะครับ ออยู่ในวงการพระเพื่อปล่อยพระโดยเฉพาะนะครับนะครับคนที่ปล่อยพระโดยเฉพาะเขาจะไม่ห่วงพระนะครับสมมติว่า เหรียญหลวงพ่อกลั่นสมมติว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับสมมุตินะผมสมมุติราคาหนึ่งล้านบาทนะครับแต่ว่าเขาไปเขี่ยมาห้าสิบบาทเหมือนผมเขี่ยเนี่ยนะครับ นะ คือด้วยความที่เป็นอาชีพนะครับปล่อยพระบูชาเนี่ย ได้กำไรห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยเนี่ยเขาก็เอาแล้วนะครับนะเขาก็เอาแล้วนะครับอันนี้คือคนที่มีอาชีพปล่อยพระเครื่องนะ ที่ที่รู้ๆกันนะทีนี้ถามว่า ในเมื่อเราไม่ไม่รู้ว่า เหรียญแท้มันเป็นยังไงนะครับต่างคนก็ต่างบอกว่าเหรียญของตัวเองแท้นะครับ อย่างที่บอกครับถ้าคุณเล่นเพื่อสะสมศึกษาสะสมศรัทธานะครับคุณก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าเหรียญนั้นจะแท้ไม่แท้นะครับเพียงแต่ว่าคุณได้เหรียญไหนมาคุณก็ศึกษานะครับถ้าไม่แท้ไม่แท้แบบไหนถ้าแท้แท้ยังไงนะครับก็เก็บเอาไว้นะครับไว้สอนคนรุ่นหลังๆแต่ถ้าคุณเล่นพระเพื่อการพาณิชย์หรือค้าขายนะครับคุณจะต้องเล่นตามกระแสหรือเล่นตามสังคมหรือพูดง่ายๆนะครับเล่นตามที่เซียนเขาเล่นนะครับถ้าคุณไม่เล่นแบบนั้นก็คือว่า คุณก็จะไม่สามารถ ปล่อยพระบูชาได้นะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับคลิปหน้าถ้ามีเหรียญดีๆเหรียญหลวงพ่อกันแบบใหม่ๆเราค่อยมาดูด้วยกันนะครับว่าเหรียญที่ได้มานั้นเป็นยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ